ปีนี้ COSCI รับรอบไหนโครงการไหนกันบ้าง พี่สรุปให้ฟังง่ายๆใน สาม นาทีสำหรับใครหลายคนนะครับที่ใฝ่ฝันนะครับอยากจะเป็นเด็ก COSCI ซึ่งตอนนี้ก็วนมาถึงเด็ก หกสิบเจ็ด กันแล้ว โดยที่ปีนี้นะครับเขาเปิดรับสมัครทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบ ที่นั่งครับรวมทั้งหมด สิบเอ็ด เอก จริงๆแล้วในกำหนดการนี้นะครับยังไม่ได้แจ้งเรื่องโครงการที่มีอยู่ แต่เท่าที่พี่เข้าใจนะโครงการที่มีอยู่หลักๆสำหรับคนที่อยากเข้า COSCI เนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งหมด สอง โครงการครับโครงการแรกครับคือโครงการผู้มีทักษะพิเศษครับกับโครงการที่ สอง ก็คือบัณฑิตสู่สากลครับโดยที่โครงการนี้นะครับถ้าเป็นใน cinema นะครับเอกผลิตนะครับจะรับที่ สิบห้า คน เอกการแสดงจะรับอยู่ที่ สิบห้า คน ออกแบบจะรับ ยี่สิบ คนครับแล้วก็เอกการจัดการภาพยนตร์จะรับอยู่ที่ สิบ คนครับส่วนสำหรับเรื่องเกรดนะครับเกรดห้าเทอมที่เขาต้องการจะอยู่ขั้นต่ำอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ แต่ยกเว้นเรื่องโครงการบัณฑิตสู่สากลครับที่จะต้องเกรดขั้นต่ำ สองจุดห้า ขึ้นไปนั่นเองครับมากันต่อในรอบที่ สอง ครับรอบโควต้าครับเกรดขั้นต่ำของรอบโควต้าก็อยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ สำหรับเกรดห้าเทอมเหมือนเดิมครับโดยที่สัดส่วนการใช้คะแนนนะครับสำหรับเอกการผลิตภาพยนตร์นะครับวิชาสามัญอังกฤษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ TGAT ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิชาสามัญไทย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สอบวัดความรู้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับการสอบวัดความรู้คืออะไรสอบวัดความรู้ก็คือเป็นข้อสอบที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะออกให้ข้อสอบคล้ายๆ TGAT แต่เป็น TGAT ที่วัดเรื่องไหวพริบกับเรื่องความรู้พื้นฐานของงานภาพยนตร์ครับสำหรับ cinema นะครับเอกผลิตรับ สิบห้า คนเนื่องจากเป็นรอบสุดท้ายที่เอกผลิตจะเปิดครับเอกแสดงนะครับรับ สิบ คนเอกออกแบบรับ ห้า คนครับแล้วก็เอกการจัดการรับ สอง คนครับตัดไปที่รอบที่ สาม ครับรอบ admission นะครับสัดส่วนคะแนนจะเป็น TGAT ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ A level ภาษาอังกฤษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ A level ภาษาไทยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เอกที่หายไปเอกหนึ่งก็คือเอกผลิตครับซึ่งเหลือรับหมดครับเอกออกแบบนะครับจะรับอยู่ที่ ห้า คน เอกแสดงรับ ห้า คนครับ เอกการจัดการรับ สามสิบแปด คนครับและนี่คือกำหนดการทั้งหมด สาม รอบครับสำหรับทริคในการเลือกของโครงการแล้วก็เลือกของรอบนะครับพี่แนะนำเลยว่าสำหรับใครเนี่ยที่เกรดถึงแล้วก็พอจะมีผลงานหรือยังอยู่ม สี่ ม ห้า ยังพอมีเวลาเตรียมผลงานอยู่พี่แนะนำให้ยื่นแต่รอบแรกเลยเนื่องจากสมมติว่าเราจะยื่นเอกผลิตเนี่ยเอกผลิตจะมีสูงสุดก็คือรอบที่ สอง แปลว่าถ้าเรามายื่นรอบที่ สอง อย่างเดียว แต่ไม่ยื่นรอบ หนึ่ง เลย แปลว่าเปอร์เซ็นต์การติดของเราค่อนข้างน้อยฮะถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการสอบเข้า COSCI นะฮะสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างแล้วพี่จะลงไปตอบกันฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ